กลับมาพบกับ MoneyTalk นะครับวันนี้นักลงทุนรุ่นใหม่เราอยู่กับคุณอรรถพลธรรมานนท์
อืม อืม
อืม
เมื่อกี้เล่าประวัติ
อ่า
จนถึง
มสองฮะ
มสอง
เกิดอยู่ที่ปัตตานีเรียนที่ปัตตานีจนถึงม.2
อืม
อันตรงนี้เท่าไหร่จะ
อืม
อ่า
ได้ไปถามเรื่องลงทุนไง
เดี๋ยวไม่จบอะ
อืม
อืม
ไปแล้วไปถึงม .6 เราข้ามไปแล้วเรา
อ่า ก็พอหนึ่ง
อ่าโอ้โหเร็วขนาดนั้นเชียวเลยฮะ
ข้ามขั้น
ช่วงมสองถึงมหกทำ
ข้าม
อ่า
ม
อะไรเนี่ย
ม.2
สองก็หาทางเปิดพอร์ตหุ้นฮะ
อ
อ่า
จ่ริง
าเปิดพอร์ตหุ้นตอนมสองแล้วเปิดได้ไหม
ๆไม่ได้ฮะ
โอ้ ไอ้มสองนั้นกี่ปีละ
14ฮะ
อ๋ออายุ14 8 ปี
จริงๆ 20 เขาจะให้
ต้อง
ที่แล้วนะ
เปิด
20
เออ
อ่
แต่ก็
20 แล้ว
า
ใช้เปิดยังไง
ทำไง
ตอนแรกก็ใช้คุยกับคุณแม่เอาฮะว่าขอเปิด
เหรอ
อืม
เออเอ๊ะแล้วคุณแม่ชักงงไหมว่า
อืม
อ่า
หุ้นคุณแม่รู้เรื่องไหมหุ้นเนี่ย
งงฮะ ไม่มีที่บ้านไม่มีใครรู้จักเขาว่าหุ้น
ปัตตานีตอนนั้นก็อาจ
อ่า
อ๋อ
จะมีแล้วมีห้องค้าหลักทรัพย์อะไรแล้วมั้งที่ปัตตานีอาจจะมี
อ่า
มีแต่ปิดไปตอนปี40
อ๋อพอ
อ่า
แล้วก็อาจจะมีใหม่อัน
ปีสุดปิดไป
เหรอ
นี้
แล้วไปเปิดได้เปิดไหมตกลง
ได้เปิดฮะใช้เปิดออนไลน์เอา
โอ
โอ้
้
โทร
เลอ
ผมโทรไปที่โบรกเองเลยฮะ
ตอนนั้นออนไลน์เพิ่งจะมา
โบรกแรกที่ทำออนไลน์เลยฮะ
เออ เหรอโบรกอะไรฮะตอนนั้น
ตอนนั้นโบรกฟิลิปฮะ
เอาฟิลิ
อ่า
เดี๋ยวตกลงบล็อกนี่อยู่ที่
ป นี่
กรุงเทพ
ปัตตานี
ก็คู่กับไอ้เนี่ย
โบรกอยู่ที่กรุงเทพ
เขามีพวกฮิตาชิโตชิบ้าด้วยทีเงี้ย
อ้าวไปเปิด
ฟิลิปก็คู่กับ
แล้วก็โซนี่อะไรเงี้ยเออทำไมไม่เลือกพวกนั้น
ใช่
เออ
ทำไมเลือกฟิลิป
ออสแลมถ้าหลอดไฟฟ้า
เดี๋ยวแล้วเปิดที่กรุงเทพได้ยังไง
พานาโซนิก
โทร
โทรมาเลยหรือเปิดที่กรุงเทพ
<laughs> ผมโทรไปหาเขาเองเลยฮะ
อืม
อ๋อเปิดได้เลย
ตอนแรกไม่ได้เขาบอกว่าน้องน้องน้องไปเรียนเถอะ
เออ
เออ
เลยให้คุณแม่เป็นคนเปิดให้
เปิดมา ก็ตอนหลังก็ต้องไปคุยกับคุณแม่ฮะ
เออแล้วคุณแม่รู้สึกช็อกไหมว่าเฮ้ย อะไรกัน
อ่า
เงินทอง
ช็อก คุณแม่ตกใจอะ
เหรอ
สอบสวนใหญ่เลยฮะ
เออ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย
เออเออ
ก็ต้องชี้แจงไปทุกอย่างฮะ
อืมอืมอืม
อันนี้คล้ายๆผมตอนเด็กๆเลยนะแบบนี้
ทำไง
เอาเหมือนอีกแล้ว
ก็ผมก็คล้ายๆกันแม่ต้องคอยสอบสวนไปเล่นไพ่หรือเปล่า
เอาแล้วต้องเอาเงิน
อันนี้เขาลงทุนก็ไม่ได้เกี่ยวกันเล่นพงเล่นไพ่
เอาแล้วเอาเงินของเราตอนนั้นมีเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนั้น 140,000แล้วฮะ
140,000
อืม
140,000
โอ้โหแล้วคุณแม่ไม่
แล้วเปิดพอร์ต 140,000เลย
เปิดพอร์ต เปิดพอร์ต50,000ฮะ
อ่
อ๋อ
50,000
ตอนแรกไม่กล้าเปิดเยอะคืออยากลองดูก่อน
า
เออ
ว่าจะรุ่งหรือร่วง
นั่นปอนมอะไรนะ
มห้าฮะ
ม .5 ผมถามนี่นะ
หมอห้า
มห้าเลย
หุ้นแรกที่ซื้อหุ้นอะไร
เออ
เดี๋ยวตกลงเล่นหุ้นครั้งแรกคือมห้า
อย่าเลยฮะ มห้า
ไม่ใช่มสองนะ
ไม่ใช่มสองฮะ
อ๋อมห้าอ๋อก็อายุสักประมาณสัก
ม.5 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกได้หุ้นอะไร
ใช่
16 17ฮะ
16 17 แล้วอ๋อ
อืม
แล้ว
หุ้นที่ซื้อไม่เป็นไรครับบอกได้
บอกได้
หุ้นแรกผมตาม concept เลยฮะเอาหุ้นที่เพิ่งราคาร่วงอะฮะ
เห
อ่า
อ๋อ
รอ
แล้วก็ซื้อเลยครับเผื่อเด้งเพราะไม่รู้คือไม่มีใครสอนนะฮะ
อืม
เออเออ
ก็มั่วไปก่อนเลย
อืม
เออเออ
เออ
ผมไปเห็นหุ้นตัวหนึ่งร่วงมากที่ TNT
อ่า
โอ
อ๋
้
อ TTNT มันก็ร่วงแล้วล่ะ
อ่า
เออ <laughs> แล้ว ขาดทุนไหมขาดทุนไหมตัวแรก
อุ้ย 3 เดือนไม่เคยขาดทุนเลยฮะ
เหรออ๋อ
ซื้อแล้วเด้ง
เด้ง
อ้าวเด้งเลยเหรอ
เด้งเลยฮะ
เด้งเด้ง
โอ้โห
ตามอำลาเป๊ะเลยฮะซื้อ
เอออ๋อ
โอ้โ
ปุ๊บเด้งปั๊บเอา
อืม
ห
หุ้นที่ตกตกเยอะๆซื้อเลย
เออ แล้วขาย
โอ้โห
ไหม
ขายฮะ
อ๋อเดี๋ยว
แล้วก็ซื้อใหม่
ถือตัว
อ๋อ
ซื้อใหม่ไงตัวเดิมอีก
ตัวเดิมอีกแต่คราวนี้ซื้อ
เอ้า
warrant เลยฮะ
อ๋อก็คือว่าเล่นตัวเดียวเนี่ยเพราะ
โอ้โห หนักขึ้นมาอีก
หนักขึ้นมาอีก
มันเด้งมันดิ
อืม
พอถึงม.6 มีเงินเท่าไหร่พอร์ต
ตอนหลังเอาเงินใส่เข้าไป50,000ใส่อีก100,000
อ่า
อ่า
พอม.6 เหลือกลับมา50,000
เอ้ย
อ่า
อ้าว กลายเป็นอย่างนั้นเอาแล้วคุณแม่รู้เรื่องไหมเวลาซื้อเวลาขายหรือว่าขาดทุนกำไรนี่รู้เรื่องไหม
อ่า
รู้หมดฮะ
เอา
บ้านเกือบแตกอะฮะ
นั่นน่ะสิ
เออ
แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าฐานะครอบครัวเริ่มแย่ด้วย
เอา
อืม
เพราะคุณแม่แบบเหมือนเป็นเรื่องมาแบ่งมรดกนะฮะแล้วก็แบบ
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนไม่ได้ที่ทำกิน
อ่า
ก็เลยแบบไม่มีงานทำ
อืม
อ่า
แล้วตอน
อืม
อืม
นั้นสอบเอ็นด้วย
อ่า
เออ
จำได้ว่าโอ้โหเครียดมากเครียด
อ่า
อืม
จนหน้านี้จาก17ไป25เลยฮะ
โอ
โอ้
อืม
สอบเอ็น้เล่นหุ้นแล้วก็ ฐานะที่บ้านแย่
อ่า
อืม
คือ ทุกอย่างกดดันมาก
ไอเด็กๆคุณพ่อก็ยังทำงานอยู่ไหมตอนนี้
คุณพ่อเสียตอนประถมฮะ
อ๋
อ๋อเหรอแล้ว
อ๋อ
อ
คุณแม่เป็นอะไร
คุณแม่ตอนแรกค้าขายฮะ
ค้าขาย
อ๋อ
อืม
ตอนหลังก็ไม่ได้ทำงานอะไร
อ๋อ
โอ
อื้
นะ
มโอ้ยยิ่งเครียดเลย
ยังเครียดเลยนะ
ยิ่งเครียด
แต่ว่าก็สอบเอ็นมาอยู่เรียนที่เกษตร
ใช่ฮะ
คุณแม่ยังอยู่ที่ปัตตานี
ยังอยู่ฮะ
ทุกวันนี้ยังอยู่ปัตตานีป่ะ
ยังอยู่ฮะ
อ่า
อ๋อเหรอฮะแล้วเรามาอยู่กรุงเทพ
ใช่ฮะ
แต่ เออลืมถามนี่ว่าอรรถพลมีพี่น้องกี่คน
เออ
อืม
เออ
ลูกคนเดียวฮะ
เอา
อ๋อลูกคนเดียวอ๋อ
อ๋อ
แล้วคุณแม่ไม่รู้สึกว่าโอ้
ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวแล้วยังย้ายมาอยู่ที่นี่อีก
เออ
คุณแม่ไปทางธรรมใช่แล้วฮะ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้จะอยู่ไม่ได้ชอบไปสถานธรรมอะไรอย่างเนี้ยคือ
อืม
อ๋อ
ปล่อยวางทางโลกไปแล้ว
อ่
อ๋อ
อ๋อ
า
โหลูกคนเดียว
อ่า
อันนี้เสร็จเราเลยเราบริหารเองเลยทีนี้
เนี่ยนะ เออ ทีนี้
เหลือหนี้ให้บริหารนะฮะคุณแม่ยังไปติดหนี้ญาติญาติด้วย
เหรอ
โอ
ญาติช่างมัน้นะขอกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็คืนได้ลงทุนหุ้นเนี่ยนะ
แล้วเรา ก็เล่นอย่างนี้มาเรื่อยๆเลย หยุดไปไหมหยุดไปไหมตอนนั้นตอนเหลือ50,000เนี่ย
ก็ ตอนเหลือ50,000กลับมานั่งคิด นั่งคิดแล้วว่า เราผิดทางแล้วละ
เออนั่นแหละสิ
อืม
เราผิดพลาดเพราะอะไรถามตัวเองก่อนเลยว่าเฮ้ยเราผิดพลาดเพราะอะไร
อืมอืม อืม
อ่า
ตามตำราทุกอย่างเราเล่นตามตำราทุกอย่างเลย
อืม
ตำราอะไรโทษเออ
ตำราตีแตกนะตีแตก
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตีแตกไม่ทำอย่างเงี้ย
ก็
เฮ้ย เอาผมบอก
<laughs> พอไม่ประสบผลสำเร็จไม่ใช่ตีแตกเลยพอคนอื่นเขาบอกได้เขาอ่านนี้แล้วเขาประสบความสำเร็จตีแตกตีแตก
เออ เออ
เออ เป็นไง
ก็ ตอนแรกก็ตำรา
ตำราอะไรอ่านตำราอะไร
เออที่ไปอ่าน
พ่อรวยสอนลูกอะฮะแต่เขาบอกแค่ว่าซื้อตอนหุ้นตก
อ๋
อ๋
อ่า
เขาบอกมาแค่นี้
อ
อไม่ได้ละเอียดไม่ได้
ผมก็ไม่ได้รู้อะไร
อ๋อไม่ละเอียดไม่ละเอียด
วิเคราะห์ลึกที
เขาไม่บอกว่ามันต้องซื้อหุ้นดี
เออแล้วไม่ได้ไป
อืม
อ่า
ศึกษาตำการลงทุนอะไรต่างๆก่อนเลย
ก็ อ่านก็อ่านแล้วก็อ่านไปแล้วก็ทำไปอ่านไปทำไปลองผิดลองถูกหมดเลยฮะ
ว่าที่เขาถามว่าไม่ได้ไปศึกษาตำราอื่นเลยเนี่ยเขาอยากให้พูดเรื่องตีแตก
ไม่อ่านตีแตกเหรอ
อ๋
ว่าอ่านหรือเปล่า
เคยอ่านตีแตกไหม
อ
เออเนี่ยแหละตรงนั้นเท่านั้นเอง
เออ
เพิ่งมาอ่านตอนที่ตอนหลังๆนะฮะตอน
อ่
อ่า
เอาดีนะ
ที่ขาดทุนหนัก
า
พออ่านแล้วก็เลยก็ถึงได้ดีนี่แหละ
เอาแล้ว เดี๋ยวตอนเล่นเนี่ย จะมาก็มาสอบเอนทรานซ์มาที่อยู่ที่เกษตร
ๆที่เกษตรฮะ
อืม
แล้วก็พักอยู่ที่หอหรือยังไง
อยู่หอในเกษตรเลยฮะ
หอใน
อ่
ย้อนในเกษต
เกษตร
า
ร
แล้วก็ยัง เล่นหุ้นต่อพูดง่าย
ยังคง ใช่ฮะ
อันนี้ก็ยังเทรดออนไลน์ตลอด
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ยังใช้หลักการแบบหุ้นตกซื้อ
อืม อืม
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยน
อ้าวเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนตอนไหน
ต้องผสมด้วยต้องคือคราวนี้หุ้นอะตกอะซื้อใช่แต่ว่าต้องดูหุ้นด้วย
อืม อืม
ต้องฝึกวิธีการดู
อืม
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 ตอนหลังก็อ่านหลายตำรามากลองลองลองหลายๆแนวทางอะไรเนี้ยว่าตัวเองว่าทางไหนที่เหมาะกับตัวเองที่สุด
อืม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 
อืม
อืม
ตอนหลังผมจะออกไปทางปีเตอร์ลินนะฮะ
อ๋อ
จะไม่ค่อยเหมือนด็อกเตอร์เท่าไหร่
อืม
อืม แล้วตอนที่ทำอยู่ที่เกษตรเนี่ย
ฮะ
เราก็แหมเป็นนักศึกษาใหม่
อืม
อืม
เป็นนักศึกษาก็ต้องมีเพื่อนมี
ปีหนึ่งใส่ถุงเท้าผูกเนคไท
มีเพื่อนมีอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็มีกิจกรรมมีอะไร
เออเขาไปเชียร์กัน
อ่า
เออเกษตรมีเชียร์ไหม
เกษตรนี่หล่อจริงๆ
เกษตร
อ่า
ผู้หญิงแล้วก็อยาก
ผู้หญิง
แล้วก็อยากรู้จักอ่า
รู้จัก
เกษตรเขาหล่อยิ่งนัก
อ่าถ้าใคร
ถ้าใคร
รู้จัก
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 กินผักฟรี
กินผักฟรีๆอ่า
เออ
มีไม่มีไม่ไปเชียร์ไหม
มีไหมมีไหม
ๆมีทำทุกอย่างเลยฮะ
ทำทุกอย่างเลย
เพราะว่าจริงๆคือแบบค่อนข้างเป็นนักเรียนทุนยากจนด้วยฮะตอนนั้น
อ๋อ
อืม
ยากจนแล้วคือหมด
เอานักเรียนทุนยากจนแต่ว่าลงทุนหุ้น
มันเสีย ยากจนพ่อเสียหุ้น เขาไม่ได้ถามเพราะอาจารย์ดู
เขาก็ถามฮะเขาถาม
เลย
เออ
ว่ายากจนเพราะอะไร
อ่ะ
ผมบอกว่าเอาเงินนี่คือเงินก้อนสุดท้ายชีวิตที่เอามาเรียนที่นี่
อืม
เออ
แต่ตอนนั้นคือได้คุณอาช่วยเรื่องค่าเล่าเรียนด้วย
อืมอืม
อ่า
แล้วก็ผมก็ทำงานพาร์ทไทม์ทุกอย่างเลยเป็น TA
อืม
อืม
ช่วยอาจารย์ไปเลยนี้
อืม อ๋อ
อืม
แต่ความที่แบบได้ทุนเยอะ
อืม
อืม
ตอนนั้นจำได้ว่าฉายาคือยาจกรุ่นนะฮะ
อ๋อ
อืม
อ๋อเหรออ่า
เลยขนาดนั้นเลย
จริงๆฮะ
โอ
นะโอ้แต่ว่า
้
เพื่อนรู้ว่าลงทุนไหม
เพื่อนรู้ฮะ
เล่นหุ้น
รู้ฮะ
แล้วเพื่อนคิดยังไงเออเขามองเราเป็นยังไง
ก็แค่มองอะฮะ
อ้าวแล้วเขาไม่สนใจบ้างอะไรบ้าง
ไม่มีใครเข้ามาสนใจ
อืม
แบบ
หรือมีเพื่อนที่เป็น
เข้ามาร่วมลงทุนกับเรา
เขาคงไม่กล้าร่วมอะฮะตอนนั้น
อะไร
แต่หมายถึงว่าลงทุนของเขาเองก็ตามแต่ว่ามีคนอื่นลงทุนอยู่ด้วยไหมสมัยเกษตร
เออ
สมัยเกษตรมารู้อีกทีตอนประมาณปี3ปี4ที่
อืม
อืมอืม
พอรู้ว่ามีคนลงทุน
อยู่ในคณะเดียวกัน
คณะอื่นฮะตอนนั้น <laughs> ได้คุยบ้าง
แล้วได้คุยกันไหม ตอนหลังแล้วใช่ไหม
แต่ตอนหลังผมไม่ค่อยคุยเพราะเขาจะเป็นเหมือนผมตอนอยู่มปลายฮะ
อ๋อ
เริ่มต้นใหม่
อ๋อ
เริ่มต้นใหม่
อ๋อ
ยังเจ๊งอยู่เอาง่ายๆ
ใช่ฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ผมนึกถึงชีวิตอาจารย์นิเวศเลยคล้ายกันนะ
แต่นี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
เกี่ยวอะไร
สมัยเขาเรียนวิศวะปีหนึ่งปีสองก็ลงทุนอย่างเงี้ยเจ๊งแล้วเจ๊งหมดเหมือนกัน
ก็ลงทุน ไอ้ตอนนั้นเขาไม่ได้ลงทุนหุ้น
ตอนนั้น เขายังเขียนตีแตกไม่เป็นนะ
อ่า
ไม่ใช่ลงทุนหุ้น
ไม่ได้ไปลงทุน
เป็นลงทุนทำเห็ดทำปลาทำอะไรของเขานะ
ทำ เออ
เออแต่เดี๋ยวเขาเรียนอะไรนะดรนิเวศ
เจ๊งทุกกระบวนความ คือวิศวะ
แล้วไปลงทุนเห็ดลงทุนปลา
อันนั้นเขาอยากเรียนเกษตรจริงๆเขา
เอา
อ๋อ
ไม่ใช่อยากเรียนเกษตรหรอกแต่ว่า
อยากเรียนเกษตรอันนี้ นี่เขาอยู่เกษตรเขาอยากเรียนวิศวะ
<laughs> ไม่ใช่อยากเรียนเกษตร
อ่า
งานเกษตรเนี่ยเป็นงานที่ มันไม่ต้องลงทุนมากไง
อ๋อเห็นช่องทาง
เออเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยมันเขามีส
อ่า
วนว่างๆ
อ่า
จริงๆก็ไม่ว่างเขาปลูกหมาก
อ่า
นะแต่ว่าไอ้ข้างล่างเป็นน้ำไงเป็นท้องร่องเห็นไหม
อ่า
สามารถเอามาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยง
แล้วโดยที่ไม่ต้องลงทุนโดยที่ไม่ต้องลงทุน
เพาะเห็ดได้ ขอยืมมาใช้
ไปขอเขาใช้
ปรากฏว่าได้ทุนจากซันโยเดี๋ยวผมช่วยจำเลยนะ
อ่า เออ
2,500 บาทได้นักเรียนทุนดีเด่นเรียนเก่งจากซันโยเมื่อก่อนเรียนเก่งนะ
ไอ้ผม
อ่า
ตอนแรก
ได้หลายอย่าง
ตอนใหม่ๆอันนี้เหมือนกันยาจกขาหาทุนเหมือนกันแบบเดียวกัน
เอ้ย
อ่าอ่าอ่า
เลย
ผมได้หลายแห่งนะ
แล้วครับอืม
พูดมาแล้ว
2,500 บาทได้ทุนมาเป็นลงเห็ดนี่
เออ
อ่า
แหละผมจำแม่น
แล้วผลสุดท้ายกำไร
ก็ซันโยก็สนับสนุนเห็ด
เออแสดงว่าคล้ายๆนะ
ง่ายง่ายง่าย
เพียงแต่ว่าสมัยผมเนี่ยมันไม่มีตลาดหุ้นไง
อ๋อไม่อย่างนั้นป่านนั้นก็ตอนนั้นก็ลงทุนหุ้นไปแล้ว
เออป่านน่าไปลงทุนหุ้นแล้ว
อ่า
อ่ะ
อ่ากลับมาต่อคุณอรรถพล
เออเออ
ก็ พอเริ่มมาถูกทางทุกอย่างมันทุกอย่าง
อืม ถูกทางตอนปีสามหรือว่า
ประมาณปีหนึ่งฮะ
ปีหนึ่งก็ถูกทางแล้ว
ปีหนึ่งฮะก็สึก
อ๋อ
อืม
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้น top form
อืม
อืมอืม
อืม
คือโอเคทุกอย่างเริ่มกลับมา
เออ
ตอนนั้นก็จำได้ว่า50,000ก็กลายเป็นแสนแสนแสนห้า
โอ้โห
อ๋อนี่กลับคืนแล้วกลับคืน
กลับคือ
ใช่ฮะ
กลับคืน
อืม
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าเรารวยไหมในหมู่เพื่อนฝูงเนี่ยเราแหม
แล้วก็ ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองรวย
เออ
เพราะว่า
แล้วมีเพื่อนไหมมีเพื่อนที่แบบว่าซีซีไปเที่ยวกันไปอะไรกันแบบแล้วเหมือนกับว่าเอ๊ะ
จน
บ้านทำอะไรแต่อะไรมีไหม
มีซีแต่ผมไม่ค่อยไปกับเขาอะ
เอาเลยอ่า
เพราะว่าตอนนั้นคือแบบด้วยความที่รู้ว่าตัวเองจนเนี่ยคือเวลาเขาเด็กกรุงเทพเวลาไปเที่ยวกันนี่คือจะแบบโอ้ร้านอาหารหรูๆ
เออ อืม
กินห้าง
เออ อืม
อืม
มื้อละ200
ไม่เหมือนกันเลยเขากับผมเนี่ยไปเที่ยว
อืม
ทำไม
ด้วยกันกินร้านอาหารหรูๆตลอดเลย
ทำไมเรียนน่ะล่ะ
สมัยเรียนเนี่ย
สมัยน่าจะมีอะไรหรูล่ะ
อะไรหรูอ่ะ
ก็ข้างทาง
<laughs>
ข้างทาง
เออ
ต้มยำกุ้งมาตรฐาน
โอ้ ต้มยำกุ้ง
อ่า
นานๆกินที <laughs> อ่ะ
อ้าวต่ออืม
ต่อ เป็นยังไงก็ได้เป็นแสนละจาก 50,000 เป็นแสน
ได้เป็นแสนใช่ฮะ
ปีหนึ่งเลยนะ
ปีหนึ่ง
หรือ
จำไม่ได้ก็แต่ว่ารู้อีกทีว่าตอนปีสามตอนที่อะ
อ่า
ตอนนั้นสามประมาณ300,000
อ๋อ
300,000โอ้โห
ปีสาม
แล้วไม่เคยคิดที่จะย้ายคณะไป
รวยนะ
อ่า
เรียน บริหารธุรกิจการเงินเลยเหรอฮะหรือไปเทควิชาการ
อยากย้าย
อืม
เงินอะไรในคณะ
อ๋อ take ผม take มาห้าตัวเลยครับอาจารย์
โอ้
โอ
โอ้้
แต่ไม่ audit ไปนั่งฟังวิชาเศรษฐศาสตร์ด้วย
อ่าอ่า
อืม
อ๋อ
เศรษฐศาสตร์แบบ รู้สึกระดับบนๆเลยฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือข้ามคณะไปคณะเศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจ
อืม
ใช้ไปนั่งฟังบ่อย
ไปเรียนวิชาของเขาด้วยไปนั่งฟังด้วย
อืม
ใช่ฮะ
อืม
ได้ความรู้เพิ่มขึ้น
แล้วก็แข่งขันพวกโครงการพวกนี้ด้วย
แล้ว เอาแข่งด้วย
ใช่ฮะไปแข่งกับเด็กไฟแนนซ์โดยตรงเลยฮะ
โครงการอะไรแ
อ่า
พวก
ข่งขัน
นักวิเคราะห์หลักทรัพย์
โอ้เหรออ๋อที่ก็ตลาดจัดง่ายเราได้เข้ารอบไหม
โอ้โห อ่า
รอบได้เข้ารอบ30คนฮะ
อ๋อก็จะถือว่าใช้ได้มาจากจิตวิทยาอะไร
อ๋อ อืม อืม
อ่า
อุตสาหกรรมใช่ไหม
อืมแต่เราต้องร่วมทีมนี่ใช่ไหม
ซึ่ง
มีแบบทีมเลยผมแข่ง สี่ห้ารายการ
ส่วนใหญ่ต้องเป็นทีมหมดไม่ใช่เหรอ
อืม
แบบเดี่ยวฮะผมแข่ง
แบบเดียวอ๋อ
เหรอ
เดี่ยวด้วยแข่งทีมด้วย
แล้วทีมนี่แข่งกับใครเออใครร่วมทีม
ที่
เออ
เอาเด็กไฟแนนซ์อีกสองคนมาร่วมทีมฮะ
อ๋
เออแล้วเขา
แล้ว
อ
เป็นนักลงทุนไหมหรือว่าไม่ได้ลงทุนเอาไปแข่งกัน
ก็ อืมตอนหลังเขาเป็นนะแข่งไปแล้วตอนหลังเพื่อนก็เป็นนักลงทุนชอบ
ชักชอบ แข่งเลยชัก
เหรอ
ใช่ฮะ
ชอบ
อ๋อ
แล้วเจ๊งไหมเจ๊งไหมเพื่อนเพื่อนอ่ะเพื่อน
ไม่เจ๋งอะ
<laughs> อ๋อก็
เหรอ
ที่ปรึกษาดีฮะ
เพื่อนนี่เขาอยู่พวกไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไฟแนนซ์ใช่ฮะ
แข่งนี่มีชนะบ้างไหม
แข่งมีแค่เข้ารอบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่ว่านี่คือรอบ30
อืมอืม
อ่า
คน
อืมอืม
ใช่
ก็ใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้ว
เออแล้วเพื่อนเขาเหมือนเราไหมหรือว่าเพื่อนเขามีเงินเยอะพ่อแม่ให้เงินมาเยอะๆเหรอ
ส่วนใหญ่เยอะฮะส่วนใหญ่ก็เท่าที่
อืม
อ๋อ
เขา
รู้ส่วนใหญ่
เขามีเงิน
หลักเป็นยังไงลงทุน
ก็หลักแสนมันหลักแสนกันเยอะฮะ
อ๋อ ส่วนใหญ่มีสตางค์เว้ยไง
อืม
บางคนหลักล้านเพื่อนบางคนที่ผมต่างมหาลัยรวยๆมากบางคนให้มา4-5
โอ้
ล้าน
พ่อแม่ให้4-5 ล้าน
จริงๆนะแล้วเหลือสาม
อ๋อ
<laughs> เหลือสาม
อ๋อ
<laughs> เล่นไปเล่นมาเหลือสาม
หลังจากลงทุนไปแล้ว
นี่ผมก็รู้จักนักศึกษาคนหนึ่งนะ
ฮะ
อืม
เพิ่งจบไปไม่นาน
ครับ ฮะ
แล้วพ่อแม่ก็ให้ตังค์ลงทุน
อืม อืม
เหลือให้ไปเยอะไหมฮะ
หลายเป็นพันอ่ะ
เป็นพันล้าน
นี่โธ่
โอ้ก็พ่อมันมีเป็นพัน
โธ่
แต่ว่ายังไม่เอายังไม่เอาโอ้ยังไม่
เยอะ
อ๋อ
เอา
เขากะเอาหลักแสนแน่เลย
ไอ้อย่างนั้นเขาได้อยู่แน่ๆอยู่แล้ว
เออ
ลูกคนเดียวเงี้ย
อืม
กลับมาคุณอรรถพลต่อ
โอ้ อืม
แล้วก็จำนั้น
พอหลังจากช่วงนั้น
หลังจากช่วงนั้นก็ หลายแสน
อืม
พอหลายแสนเสร็จ ช่วงซับไพรม์
โอ
อ๋
โอ้
มาละมาละ
อเหลือเท่าไหร่
้เอาละอ่ะ
เออเจ็บตัว
เจ็บเจ็บใช้ได้เลยฮะลงไปเกือบ50%
โอ้
อ๋อ
เราเล่น margin นะป่ะ
เล่นฮะ
เล่นด้วย margin
คือตอนนั้นพอมีเยอะๆเสร็จแล้วผมก็เริ่มเหลิง
อ่
อืม
เออ
ก็ไปเปิด
า
margin
อ่
อ่า
เออเปิด margin นะกู้เงินเล่นเลย
า
แต่ว่าใช้นิดหน่อยอยากลองเงี้ย
อ่
อ๋อ
ลองใส่ไปแสนหนึ่ง
า
อืม
ใส่ปุ๊บแสนกว่าๆแล้วก็
อืม
อืม
แต่ทีนี้ก็ร่วงเลยฮะ
อ่า
เออ
สี่จาก800เลย
ก็หายไปประมาณครึ่งหนึ่ง
เออ
ตอนนั้นเรียนจบแล้วยัง
ตอนนั้นยังฮะ
ยังไม่จบที
เออ
ประมาณใกล้ๆจบ
ใกล้ๆจบแล้ว
ใกล้ๆ
ปีสี่
อ้าวเดี๋ยวเราจบก่อน
จบอ้าวใกล้ๆจบเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเราพักก่อน
จบก่อน
เอาละ
นะครับเดี๋ยวพอพักเสร็จกลับมาก็เรียนจบพอดี
ครับ
เออ
ทีนี้ก็อีกชีวิตอีกปีครึ่งหลังเรียนจบว่า
เออ
หลังเรียนจบเป็นยังไง
เป็นยังไง
เออ
จนถึงวันนี้
หลังพักครับท่านผู้ชมครับ
ครับ